มาดามแป้งโพสต์ถึงแฟนบอลไทยหลังทีมชาติไทยแพ้จอร์เจียขาดลอย ต้องบอกเลยว่ามาดามแป้งนวลพรรณผู้จัดการทีมชาติไทยอันดับที่ 112 ของโลกได้ออกมาโพสต์ร่ายยาวถึงความรู้สึกหลังจบเกมอุ่นเครื่องฟีฟ่าเดย์ซึ่งแพ้ทีมชาติจอร์เจียแบบถล่มทลาย 0-8 โดยมาดามแป้งได้ระบุข้อความว่า ในฐานะผู้จัดการฟุตบอลทีมชาติไทยและคนรักฟุตบอล แป้งเข้าใจทุกความรู้สึกของแฟนฟุตบอลไทยดีกับผลการแข่งขันอุ่นเครื่องที่เราพบกับจอร์เจียตลอดระยะเวลา 16 ปีที่แป้งทำฟุตบอลมาวันนี้เป็นหนึ่งในวันที่แป้งเสียใจและเจ็บปวดมากที่สุด ไม่ต่างกับความรู้สึกของแฟนฟุตบอลไทยทั้งประเทศการอุ่นเครื่องครั้งนี้มีข้อจำกัดหลายอย่างในหลายมิติแต่ไม่ว่าจะด้วยเหตุผลปัจจัยอะไรก็ตามแป้งอยากขอโทษจากใจจริงสำหรับผลการแข่งขันที่เกิดขึ้นโดยพร้อมรับคำวิจารณ์และข้อติติงทั้งหมดเพื่อนำไปเป็นบทเรียนและหลีกเลี่ยงไม่ให้ทีมชาติไทยต้องเผชิญกับสถานการณ์เช่นนี้อีกการอุ่นเครื่องกับทีมในยุโรปในครั้งนี้คงจะเป็นประสบการณ์สำคัญที่เราจะนำมาพัฒนาแนวทางการพัฒนาทีมชาติไทยให้มีความพร้อมทุกด้านมากขึ้นโดยแป้งพร้อมที่จะทุ่มเทแรงกายอย่างสุดความสามารถเพื่อเป้าหมายนั้นสุดท้ายนี้แป้งขอขอบคุณนักกีฬาทีมผู้ฝึกสอนและสตาฟโค้ชทุกๆคนที่พยายามทุ่มเทให้กับการทำหน้าที่ในครั้งนี้ในฐานะตัวแทนทีมชาติไทยอย่างเต็มที่แล้ว